เอาละครับวันนี้มาเรียน วิชา วิทยาศาสตร์นะครับนี่เล่มนี้ เล่มนี้ครับนักเรียนดูเล่มนี้ กับ กระดาษใบงานที่ครูให้ไปนี่แบบนี้นักเรียนเปิดเลยนะครับแบบนี้ อ่าพอเรียนเปิดแล้ว นักเรียนดูโจทย์ ครูให้นักเรียนนะครับวาดรูปสิ่งมีชีวิต หนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งมีชีวิต และใต้ล่างที่เป็นเส้น ให้นักเรียนบอกลักษณะมาสองอย่าง นักเรียนบางคนถามว่า ลักษณะมันเป็นยังไง นักเรียนก็เปิดหนังสือที่ครูให้ดูหน้าปกเมื่อกี้เนี่ย เปิดไปที่หน้าเก้า หน้าเก้าที่เป็นน้องหนูจ๋ากับน้องหนุ่ม ที่หนูจ๋าเลี้ยงกระต่ายและน้องหนุ่มเล่นหุ่นยนต์นี่ก็คือความแตกต่าง ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิต ในเรื่องนี้จะบอกลักษณะทั้งเจ็ดอย่าง ของสิ่งมีชีวิต เริ่มตั้งแต่ หนูจ๋า น้องหนุ่มเดินไปโรงเรียน การลักษณะต่างๆที่มันแตกต่างกับสิ่งไม่มีชีวิตและมีชีวิตนี่เรียนดูหน้านี้ ถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็ให้ปู่หรือผู้ปกครองหรือย่าที่เขาอยู่กับหนูด้วย ให้อ่านให้หรือดูให้นี่คือเจ็ดข้อในแต่ละช่องนักเรียนก็เลือกมาตอบ ถ้านักเรียนเลือกแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อของโรงเรียนในในใบงานของครูด้วยครับเผื่อครูจะมาเช็คชื่อตอนเก็บงาน นะครับ สวัสดีครับ